ครับจะถ่ายวิดีโอ ถ่ายจะบักเก็บ
เอาได้ไปอย่าง
เอาบ่อยากลงบ่ YouTube
บอกเขาว่าการปีนต้นไม้ชั้นเสียน
เอาถ่ายไม่ถ่ายไม่
จะลงเลยได้จะเขียนว่าการปีน ต้นไม้ชั้นเซียนในวงเล็บพ่อมันนองเอาอยู่อ่ะ เย็นนี้ยอดมาก เราจะไปถ่ายบอลโลก
มีลิงสองตัว
ในวงเล็บถ้าเราถ่ายลง YouTube นี่
เฮ้ยไอ้นี่ต้นอะไรวะ
ปักโต้
เรามาปีนต้นมะต้องกันนะครับเมื่อวานนี้ไปปีนกกพร้าว ทางนู้นครับถ่ายไปให้เขาดูหน่อยครับ
ลิงจอกำลังจะตก
ดูจิงโจ้ครับจิงโจ้
ลิงจอไม่ใช่ลิงจอ
ดูครับ หมาเสื้อแดงนี่มันปีนได้ยังไงครับ
เหมือนผมเนี่ยต้องเจอผม
ขอสัมภาษณ์คุณนะครับ
สวัสดีครับผมเพิ่งไปสอบม.1 วันนี้ครับเมื่อเช้า เอาครับคุณบ้าง
ยังจำผมได้ไหม
คุณจำผมได้ไหม
ไม่ได้
ดูคนนี้ครับ คนนี้บ้างคนนี้บ้าง
โอ้ยมือแดงเลย
ปัญญาอ่อนดูผมครับผมจะปีน
เอาละครับจับตาดูให้ดีๆจับตาครับจับตา จับตาสิครับ
จับครับ
จับตาดูครับรายการเราตลกนิดหน่อยนะคะ
โอ้
อะไรยังไงถ่าย
โห พี่แจมซิงใต้แจม
มันจะดึงกัน ไปไหมลงไหมจะไปลงเดี๋ยวนี้เลย YouTube นี่
เราจะลงแล้วครับ ออกยูทูบครั้งแรกครับผม
ก็ตื่นเต้นนิดหน่อย
ไม่ครับผมถือครับ
<laughs> ผมอยากอายมากกว่า
ดู
เฮ้ยดูแล้ว
มาบ้าง
แกสู้บักแกม ให้ ชาว YouTube ดูว่า เขาติงตองแค่ไหน มาแกส่งซะดีๆ
ต่อไปผมครับจะลงทาง ต้นไผ่ครับ ดูให้เขาดูหน่อยครับ แม่คุณเรียกครับ อย่าเพิ่งครับ ต่อไปจะเป็นการปีน
ใช่ยี่ดีบอก
คือเบิ้งนะแม่
มันคือนานเถอะหรอก ไหนดูดิ
กำลังถ่ายอยู่นี่
เฮ้ยเดี๋ยว
เอาละครับเขาปีนขึ้นไปแล้วเขาจะตกลงมาหรือไม่ชาว YouTube ดูกันให้ดีๆ เฮ้ยอยากออกกล้องเลยอยากออกกล้องเลย
มาดู
สำหรับวันนี้จบเพียงแค่นี้
ติงตอง
ในวงเล็บ พอมันนอง ติงตอง ขอบคุณครับ